สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ นี่มารีวิวเจ้านี่เลยครับ TV 008 นะครับล็อตญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ volume 1ครับดากอนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับ กล่องนี้นะครับก็มีเพียงแค่ 2 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับ ตัวโมเดล 1 แล้วก็ฐานไม่มีเสานะครับเพื่อนๆมาเริ่มที่ตัวโมเดลกันก่อนครับนี่ดากอน volume 1นะฮะ ดูหน้าตาความเข้มความเท่ครับ ดูรอยสักครับ โอ้โห volume นี้นี่ก็มีมากว่า 10 กว่าปีแล้วนะ ก็ถือว่าแบบเยอะมากๆนะเพื่อนๆนะ นี่ผมไปได้มาจากญี่ปุ่นเลยนะ ผมไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ซื้อมานะครับ มือหนึ่งนะครับ แล้วก็แกะออกมานี่ตาปั๊มอยู่ด้านหลังนะเพื่อนนี่ชัดๆ2010 อย่างนี้เลยนะ ดูเลยนะ โอเค ขอบอกว่าตัวเนี่ย SC เนี่ยคือผมพิมพ์ไม่ได้นะ ผมพิมพ์เป็น SA นะ ยังไงก็ขออภัย นะครับ ผมพิมพ์ไม่ได้ตัวนี้ โอเค นี่ครับ อย่างเท่ ไง นี่ ต่อไปฐาน นี่ครับ บันเพสโต 2009 นะ Made in China 1F นะครับผม นี่ครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลย มันจะมีหมุด 2 หมุดนะเพื่อนๆ ก็ดูแล้วก็ดันเข้าไปเลย วาบ เรียบร้อย ดาโก้ไปดู เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ